คปภ.นะครับจับมือสมาคมประกันวินาศภัยและหอการค้าจังหวัดขอนแก่น เปิดตัวโครงการร้านอาหารอุ่นใจมีประกันภัยคุ้มครองครับ ซึ่งนำร่องที่จังหวัดขอนแก่นหนุนธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงครับ ที่ร้านอาหารแก่นอำเภอเมืองขอนแก่นสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยไทย และหอการค้าจังหวัดขอนแก่น เปิดตัวโครงการนำร่องร้านอาหารอุ่นใจมีประกันภัยคุ้มครอง โดยมีนายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคปภ.เป็นผู้มอบป้ายตราสัญลักษณ์ให้แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารนำร่อง ที่มีการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยด้วยระบบประกันภัยนะครับ เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูง โดยมีจำนวนผู้ประกอบการร้านอาหารมากที่สุดในภาคอีสานกว่า เจ็ดพัน ราย และมีร้านอาหารที่ได้รับการบรรจุอยู่ในคู่มือมิชลินมากที่สุดในภาคอีสานถึง ยี่สิบห้า ร้านครับ
ซึ่งสำนักงานคปภ.ก็มุ่งหวังให้โครงการนี้เป็นต้นแบบการขยายแนวคิดการประกันภัยแบบฝังตัว เป็นการยกระดับมาตรฐานธุรกิจร้านอาหาร สร้างมูลค่าเพิ่มด้านความปลอดภัยให้แก่ลูกค้านอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ก็ยังมีการจัด Business Matching กับบริษัทประกันภัยชั้นนำ อาทิ บริษัทมหาชนจำกัดกรุงเทพประกันภัย ทิพยประกันภัย วิริยะประกันภัยนะคะ โดยได้รับการตอบรับจากร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกว่า สามสิบ แห่ง ครอบคลุมหลากหลายประเภทธุรกิจค่ะ เช่น ร้านอาหารทั่วไป ร้านกาแฟ ร้านไวน์บาร์ ร้านอาหารแฟรนไชส์ และร้านอาหารในรูปแบบไฟน์ไดนิ่ง สำนักงานคปภ.ก็เชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการขยายการเข้าถึงประกันภัยในทุกมิติ พร้อมส่งเสริมให้ภาคธุรกิจมีการบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ควบคู่ไปกับการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และจะเดินหน้าขยายผลโครงการนี้ไปสู่พื้นที่เป้าหมายอื่นๆทั่วประเทศต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ